Hello everyone, my name is Chanita Sensuk, or you can call me Teacher G. I'm from Ban Nong Rua School in School Network Tha Sat 3. I am in Foreign Language Department. Today I am going to teach the student in Primary 3 about verb ing in present continuous tense by using active learning activity. And I will use game-based learning. The game is Whispering Game กระซิบให้เธอรู้ How do I teach it? Let's see.
จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนรู้เข้าใจความหมายและหลักการใช้คำกริยา verb ing ได้อย่างถูกต้อง 2. เพื่อให้นักเรียนพูดฟังอ่านเขียน โดยใช้โครงสร้างประโยคที่มีคำกริยา verb ing present continuous tense ได้อย่างถูกต้อง และ 3. เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการทำงานเป็นกลุ่ม กระบวนการเรียนรู้ ขั้นที่ 1 warm up
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง verb ing ต่อจากคาบที่แล้ว ไหนใครจำได้บ้างว่า verb ing มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย อ่ะ เอาบอสก่อนอะไร Cooking โอเค ได้หนึ่งคำแล้ว cooking แปลว่าอะไรนะกำลังอะไรกำลังทำอาหาร ต่อไปอาทิจ้า fishing กำลังตกปลาโอเค อันนี้คือ mind mapping fishing ตกกำลังตกปลานั่นเอง
ขั้นที่ 2 presentation
Eating ถูกต้องอะไรต่อ Playing Singing หมดแล้ว เก่งมากค่ะตบมือใจหน่อย
ขั้นที่ 3 practice
ต่อไป เมื่อกี้ฝึกเป็น flash card แล้ว เราจะมาฝึกแต่งประโยคกัน โอเคไหมคะ แต่งประโยคโดยการให้มีประธาน verb to be แล้วก็สระอีไหนลองร้องเพลง verb to be จำได้เปล่าหนึ่งสองสาม verb to be ส่วน I ใช้ am โอเค ดีมาก เพราะฉะนั้นนักเรียนดูที่รูปแรก ข้อนี้กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย Swimming มีหลายคนใช้อะไรดีคะ They เป็น they นะ พวกเขา They is they am they are They are อะไรเอ่ย Swimming เอาใหม่หนึ่งสองสาม They are swimming เก่งมาก ต่อไป คนนี้เป็นผู้ชาย He หรือ she ดีคะ He He is he am he are He is กำลังร้องเพลง พูดว่า He is เก่งมาก
ขั้นที่ 4 Production โดยใช้กิจกรรม Whispering Game กระซิบให้เธอรู้ กติกาการเล่นเกมคือ 1. แบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม จากนั้นนั่งเป็นแถวตอน ครูอธิบายกติกาการเล่นเกม คือ คนสุดท้ายของแถว เป็นคนฟังคำศัพท์จากครู จากนั้นกระซิบต่อไปเรื่อยๆ จนถึงคนที่นั่งหัวแถว นักเรียนที่นั่งหัวแถวออกไปเลือกรูปภาพตามคำศัพท์ที่ได้ยินจากเพื่อน กลุ่มไหนเลือกได้ถูกต้องและเร็วที่สุดจะได้รับ 1 คะแนน เมื่อเล่นครบทุกคำแล้ว ครูนับคะแนน กลุ่มที่ได้คะแนนมากที่สุดเป็นผู้ชนะ จากนั้นให้นักเรียนนำคำศัพท์ที่ได้มา แต่งประโยคเป็นประโยคให้ถูกต้อง ลงในสมุดจำนวน 3 ประโยค
เอากระซิบนะกระซิบเอามือล็อกจมูกด้วยกันทีมตรงข้ามได้ยินใช่ไหม มาดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะต่อไปได้ one point 10ทีมที่สองหรือทีมที่หนึ่งเอาเร็ว หาไม่เจอหาไม่เจอ อ้าวแล้วคราวนี้ข้างหลังเพื่อนพูดว่าอะไร Sitting singing แล้วก็ fishing เก่งมากได้หนึ่งคะแนน คำว่าอะไรเอ่ย Verb to be มีอยู่สามตัวแล้วแล้วแล้ว อะไรเนี่ย เอา มาดูมาดู อ่ะโอเคไหนพูดพร้อมกันคุณเลือกคำว่า คำรางวัล ไม่เป็นไรทีมที่ชนะได้แก่ทีมที่สอง
ขั้นที่ 5 Wrap up
เดี๋ยวครูจะให้เอารูปสามรูปไปแต่งประโยคคนละสามประโยค อย่างเช่นอันนี้เป็นรูปคนกำลังนอน เป็นผู้หญิงผู้ชายคะผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายใช้ he หรือ she เอ่ย He he is he am he are He is อะไรเอ่ยหนึ่งสองสาม He is sleeping เอาไปเขียนในสมุดคนละสามประโยคพร้อมไหมอ่ะโอเค ไปได้เลยค่ะ ไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็เขียนได้เลย
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต่อตนเอง ครูสามารถสร้างนวัตกรรมเกมศึกษาใช้ในการวัดผลประเมินผลที่หลากหลายและกระตุ้นให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้ ให้ลงมือปฏิบัติจริง และเสริมสร้างบรรยากาศในการเรียนให้มากยิ่งขึ้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต่อนักเรียน นักเรียนมีแรงเสริมในการทำกิจกรรม ตลอดจนมีเจตคติที่ดีต่อการทำงานเป็นกลุ่ม ผลลัพธ์ต่อเพื่อนครู สามารถนำนวัตกรรมการศึกษาไปประยุกต์ใช้กับหน่วยการเรียนรู้อื่นๆได้ ผลลัพธ์ต่อสถานศึกษา สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ส่งเสริมให้สถานศึกษามีระดับคะแนนในระดับประเทศที่มากขึ้น 8. การนำนวัตกรรมไปปรับใช้ สามารถนำไปปรับใช้กับหน่วยการเรียนรู้เรื่องอื่น เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การทำกิจกรรมเป็นกลุ่ม และเรียนรู้ความแตกต่างระหว่างบุคคล 9. การเผยแพร่ผลงาน นำนวัตกรรมเกมศึกษาไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูกลุ่มสาระอื่น ๆ